อ่าสวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราก็จะมารีวิว สองเครื่องนะครับ เครื่องนี้ อ่า เครื่องนี้ อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ไม่ถอดไปชาร์จแบตอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เอาออกจากกล่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวรีวิวทีหลังกำลังชาร์จแบตอยู่ ตัวนี้นี่เพิ่งมาเลย กล่องยังบุบอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะ ตัวนี้เป็นสองตัวนี้นี่เป็นสองตัวที่ อ่า low budget ที่สุดนะครับ ราคา ราคาถูกมากนะครับ คิดเป็นเงินไทยนี่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ตัวนี้นี่ก็พันกว่าบาทนะครับ อ่า แต่ว่า เดี๋ยวมาแกะตัวนี้กันก่อน ตัวนี้เขาเรียก datafrog datafrog สองพัน เอส เอฟ สองพัน นะครับ มีเกมถึง หกพัน เกม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะ emulate ได้เฉพาะพวก Nintendo เอ่อ พวก แปด บิตนะครับ พวก สิบหก บิตไม่น่าจะ work อ่า แต่ว่าคนรีวิวกันเยอะมาก เนื่องจากราคามันถูกเวอร์ครับ แล้วมันก็เป็นทรง controller ผมเห็นราคาแล้วผมงง รู้สึกว่าจะได้มาแค่ อ่า สามสิบสี่สิบ เหรียญออสเตรเลีย นะครับ นะครับ ถุงกล่องเกิ่งก็คือ เรียกว่าลดแหลกแจกแถมนะครับ ตัวนี้ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นสาย เอ วี ธรรมดา นะครับ สั่ง เอฟ เอส เก้าร้อย มาด้วยนะครับ แบบจอทีวี แต่ว่าชอบเพราะว่ามันใส่ฐานน้อย <coughs> อันนี้เดี๋ยวมาแกะดู first impression ด้วยกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง มีคนชมว่ารีวิวเกมดีนะครับ ผมก็เลยบ้ารีวิวเกมไปอีกนะครับ โอเค โอ้ วัสดุโอเคเลย นะ พลาสติก ดูขี้กัวแต่ว่ามันดูแน่นหนานะเนาะ ดูการ์ดก่อน การ์ดมาจริงหรือเปล่า ให้การ์ดกี่กิกมา การ์ดอยู่ปะเนี่ย ไม่เห็นเลยวะ โอเค การ์ดสิบหกกิกเอง สิบหกกิกมัน มัน มันมีเกมตั้ง หกพัน ได้ไงวะ อ้าว กดไม่เข้าอีกมึงตอนนี้ โอเค ได้แล้ว นะครับ สวิตช์แบบไม่ได้ โฮแบ็ก แต่จับแล้วมัน มันน่าเล่นดีนะ นะครับ แต่ก่อนเรามี Anbernic ตัว ตัวแพงเลย Anbernic Anbernic ตัวเท่าไหร่เนี่ย เทียบขนาดกันดูนะครับ นี่ Anbernic สามห้าสาม พี นะครับ ตัวท็อป นะครับ ขนาดก็ เล็กกว่ากันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจอนี้มัน สามจุดห้า นี่จอแค่ สาม นิ้วนะครับ อ่า อันนี้มี shoulder button สองอัน นี่มี shoulder button อันเดียว แบบ controller ไหนอะปิดเปิด อ่า ปิดเปิดแบบนี้ อ่ะ เปิดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ วิก็ขึ้นแล้ว โอเค welcome ชอบอันนี้เพราะเมนูมัน เมนูมันคือมันเล่นง่าย เปิดปุ๊บเล่นปั๊บเลย จี บี เอ Mega Man อืม ลองดู Mega Man Game Boy Advance ด้วยนะเนี่ย ภาพก็โอเค ไม่ ไม่ชัดเท่า <coughs> แอนมานิกนะครับ แต่ก็ แต่ก็ดูได้ แต่ไม่คม เสียงโอเค New Game ภาพ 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 อืม ภาพ โอเค งั้นคลิปนี้เดี๋ยวเอาแต่อันนี้ก่อน เดี๋ยวลองดูสัก สองสาม เกมนะ เห็นเขาว่ากระตุก Game Boy Advance กระตุกไหม <coughs> มีจอยนี้ด้วยนะ ทำเป็นเล่นเลย ขนาดไอ อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยังไม่มีเลยนะ อันนี้เบา เบาหวิวเลย แต่ฐานตัวนี้เขาบอกเปลี่ยนได้ด้วยนะ ไม่กด forward ไม่ได้อะ สีลง select มันอยู่ไหน โอ้ไม่รอแล้ว กดสองปุ่มนะครับ ก็คือ เซฟได้ด้วยนะครับ quit ได้ด้วย เอ่อ โอเค Game Boy Advance ไปแล้ว แล้วเลือกเกม อ๋อ เลือกเกมกดลงนะครับ Game Boy Advance มา เจ็ดร้อยหกสิบสอง เกม <coughs> โอ้ย ตายพอดี ไม่ อ่ะ ดู Samurai Shodown ได้ไหม Metal Slug ดีกว่า Metal Slug Metal Slug ตัวกราฟิกมันเยอะ ถ้ามันกระตุกเดี๋ยวรู้เลย ไม่กระตุกครับ ไปได้ ไม่มีกระตุก โอเค สองปุ่มนะ โหลดควิดอันนี้ User ROM มัน จี บี เอ Game Boy Color ไม่ต้องลองเพราะ Advance มันติดมันต้องติดอยู่แล้ว Super Famicom ต้องลองครับ Super Famicom งูโหลดนาน โหลดนานพอสมควร Super Famicom เกมอะไรวะ เลือกเกมอะไรไปก็ไม่รู้เนี่ย โหลดจนลืมว่าโหลดเกมอะไรเข้าไป อ๋อ Final สาม มันช้าแล้วมันกระตุก อ๋อแค่โหลดช้านะครับ ภาพไม่กระตุกนะ ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ดูหน้าตาเป็นเกม ถ้าถามผมหุ่นดีกว่าไอตัวสามนิ้วอีกนะ ตัวนี้แม่งห้าพันนะ ตัวนี้แม่งจะห้าร้อยอยู่แล้วนะเนี่ย หาซื้อ Shopee เมืองไทยดูไอ้พวก Lazada ดีๆ เวลาลดราคาผมว่าห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยซื้อได้นะ คุ้มชิบหาย ไม่ได้กดเกมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แค่กดเลือกซูเปอร์ อ๋อ มันอยู่เกมแรกพอดีไง อ๋อ เขาจะมีเนี่ย อ่ะแล้วถ้าหากว่าจะเข้าไปเลือกเกมทำไงอ่ะ อ๋อ สตาร์ท ต้องกดสตาร์ทเพื่อที่จะเข้าไปเลือกเกมนะครับ ไม่งั้นเลือกเลือกจากอ่า อ่า shortcut shortcut มีให้สี่เกม Super Famicom มีเกมอะไร มาริโอแม่ง เดี๋ยวนี้มันเอามาริโอไปซุกไว้ไหนกันวะ B นี่เกมอะไรมั่ง Laser Boxing อ่านี่ Capcom Castlevania กัปตันอเมริกา Capcom อะไรเยอะแยะ Castlevania ก็ได้อ่ะ ลองดู Castlevania นะครับ โหลดนานไหม ไม่นาน <coughs> ทำไมเมื่อกี้ Final โหลดนานมาก <coughs> This game pack is not designed for your Super Famicom อ้าว แล้วไงอ่ะ สรุปเล่นไม่ได้ เออ ติงตอง เลือกเกมอะไรวะ Quit Castlevania เนี่ยนะเล่นไม่ได้ Street ได้ไหม Street อ่า Super Famicom มีปัญหาบางเกมนะครับ หรือว่าการ์ดไม่ดีก็ไม่รู้นะ Fatal Fury อ่ะ ดู Fatal Fury Special ขึ้นอีกแล้ว This game pack is not designed for your Super Nintendo แสดงว่า Emulator มันผิดหรือไงวะ
ไปดูการหาเสียงของพรรคเสรีรวมไทยกันบ้างนะครับคุณตะวันชลธิเคมีเวชหัวหน้าพรรคย้ำว่าความสำคัญของ
Fatal Fury ธรรมดา ภาคหนึ่ง
ในการหาเสียงของพรรคเสรีรวมไทยจากนี้ไป โดยทางพรรคก็มีการตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าจะได้สส
อ่ามา นี่ ถ้าโหลดช้าๆอย่างเงี้ยมา
ประมาณสักสิบสอง
นี่ Fatal Fury หนึ่ง
เขตสิบนะฮะ
บางบางอันไม่ไม่ติดนะเกม
คุยกับอาจารย์วิโรจน์นอกรอบ
โอเค แต่คิดว่าไม่รู้เปลี่ยน Emulator ได้หรือเปล่า <coughs> แต่
เอ ไอ เป็นคนวาด อ่า เอ ไอ เนี่ยมาช่วยออก
น่าลองเล่น ต้องลองเล่นสักพักหนึ่ง เดี๋ยวลองเล่นสักพักแล้วจะมารีวิวใหม่นะ คลิปยาวเลยเนี่ยแม่งร่วมสิบนาทีเลย ดู King of Fighter ภาคหนึ่ง อืม
วันสุดท้ายเนี่ยโพลของป้าจะพุ่ง อาจจะไปอันนี้นะ
เป็นไปได้
เพราะว่าเยอะเหมือนกันที่ยัง undecided
มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับสมัยที่ไปเลือก
มันก็จะช้าหน่อยหน่อย
ใช่ใช่แต่รอบนี้คุณมิ่งขวัญน่าจะไม่เหลือ ไม่น่าจะมีส่วนในการทำให้ได้ปาร์ตี้ลิสต์ด้วย ตอนนี้คือตกลง
ใช้ใช้ตัว ปูวงกลมได้นะ ตัวเนี้ย เล่นเกมต่อสู้ได้ โอเค เหมาะมือมากเลยอะเขาบอก ตายห่าเหมาะมือแต่แพ้ โอเค เดี๋ยวถอยกลับไปดู
แต่ว่าวันนั้นที่ป้าออกมา
อ่า นี่เป็น หนึ่งใน shortcut นะ ไอ
กับพิธา ผมว่า
Ghost and Goblin
ตอนนั้นนะ ป้านะ
เนี่ย โหลดนานมากของซูเปอร์ เอ้า
นี้มาก่อนป้าสามารถที่จะ
มันเข้า Final วะ อ่าแล้ว นี่ Ghost and Goblin ชัวร์ๆเอาใหม่กดเก ติดไหม ถ้าขึ้น Final อีกนี่อ๋อโอเค <coughs> ตาไม่ค่อยดีเลือกเกมผิดๆถูกๆ
ก็หันมามองป้าเช่นกัน
อืม ก็เล่นได้นะครับ ติดบางเกม Super Ghost Goblin เสียงเสียงดูดีมากเลย ลำโพงเดียวเองด้วย อืม ใช้นี่ได้เหมือนกัน โอเค พอ นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้า Anbernic อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ คลิปหน้าแล้วกัน <coughs> นะครับ คลิปนี้มันยาวเกินแล้ว สวัสดีครับ